นี่ครับตัวดำเหมียมเลยครับ โซ่ นี่นะครับ โอ้โห ลึกแล้วสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับสาโรจน์วิถีใต้กันแล้วนะครับ หลายวันแล้วนะครับที่เราไม่ได้มากันนะครับ พอประมาณสองอาทิตย์แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะไปเยี่ยมชมกันนะครับว่ามีความเปลี่ยนแปลงกันปั่นปลื้อแล้วก็เรายังจะหาปลากัดกันได้ไหมครับผม โปรดติดตามชมครับผม นี่ตรงนี้เราวันก่อนก็จับปลากันได้หลายตัวอยู่นะครับ ตอนนี้น้ำแห้งแล้วคงจะอพยพไปในที่ ลึกๆกว่านี้แล้วนะครับผม ตรงนี้เองเองหมดเลยครับผม ตรงนี้มีน้ำอยู่นะครับแต่ว่ามีร่องรอยคนมานานแล้วแหละ แสดงว่า เรื่องความก๊อบแก๊งนี่น่าจะไม่เท่าใดนะครับเพราะว่าถ้าก๊อบแก๊งนี้ รอยคนมาห้ากันมาเลยแหละ ตรงนี้ก็ยังลึกอยู่นะครับตรงนี้แต่ว่าถือว่า ปลากัดก็ยังอยู่ได้นะครับ เดี๋ยวลองเลย ถ้าคนไม่มาหลายๆวันไปนี้เราจะปกป้องกันมากๆนะครับ เรื่อยๆก่อน ตรงนี้มันก็น้ำลึกอยู่กับตรงนี้ เดี๋ยวเข้าไปเลยก่อน ตรงนี้น้องปัดมากเลย มีคนมาเปรียบเลยครับเนอะถูกจ๋าสีน้ำเงินตั้งไว้แล้ว แสดงว่าไม่เลื่อนเลยแหละ ลองเลยนะผมอีหมาฟองเลย ตอนเย็นแล้วบางทีก็อาจจะลงอยู่มั้ง บางคนไม่มาหลายวันแล้วนะครับ ไม่มีนะครับ มันมีแต่เปลือกต้มนะตอนนี้ ปลากัดก็คงจะอยู่ได้นั่นแหละ แล้วผมมีลองเลยสักที เดินมาไล่ตีแล้วไม่ได้ตักตี อือหือ มีแต่ขี้เปียกแหละครับบ้านเราก็เรียกขี้เปียกกันนี่ อ๋อ ดำดำนี่ว่ามันนะดีใจเลยยังแต่ตัวเล็กนะครับ หมดเลยครับตอนนี้ มีลูกนะครับ นี่ ตัวเล็กนะครับลูกซื่อนะครับพอไปก่อน น่าจะอยู่ได้แล้วตอนนี้น้ำคงจะไม่เองทีเดียวเลยตรงนี้ นี่ยังพอเป็นน้ำไต้อยู่นะครับ อือหือ นี่ครับเกือบเกือบถึงว่าเขาเหมือนกัน ไม่เจอฟองนะครับ เพราะปลาตัวใหญ่ๆนะหมดเลย เจอลูกซื่อตัวเดียวเลยเดียว ตัวเนี้ย นั่นเลยครับใช้ได้อยู่แล้วตัวนี้ ไม่เล็กไม่เล็ก อ่าใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวปลาไปกับบ้านไปสักไปเชยชมสักตัวเลยครับ นี่ ลองเลยลองเลย ก็ยัดใส่ที่ขารั่วนะครับ อ่าปลาตีนี้มันสวยนะครับนี่ เกล็ดเขี้ยวมรกตเลย เดี๋ยวผมให้เลย นี่ เกล็ดเขี้ยวมากเลยนะครับ เอ้า อ่ะยังตัวเล็กอยู่นะครับ นะตอดซี่แล้วเร็วแล้ว ลองเลยลองเลยลองเลย ตอนนี้เดี๋ยวปลาไปปล่อยจ้ะ ตักเต้ๆนี่ เอาเจอเจอ เจอตัวเมียตัวใหญ่จะได้อยู่ ตอนนี้น้ำมันปลื้อก็มันอยู่ก่อนครับปลาตอนนี้ พูดง่ายๆ นี่ ตัวเมียนะครับ สวยใจได้อยู่ อืม เจอแต่ตัวเมียพี่ครับ นะ นี่ครับตัวใหญ่เจอเลย นี่เจอตัวเล็กด้วย นี่โอ้น่ะก็ตัวยังเป็นลูกเสืออยู่เลยนะครับ แต่เกล็ดก็สวยมากเลย นี่เอากระบันโผล่เกล็ดนี่แหละ อันนี้ยังตัวเล็กนะครับยังเป็นลูกเสืออยู่ ตัวใหญ่เลยเลยจ้ะ ไม่รู้ตัวเมียว่าตัวผู้แต่ว่า อืม ตัวเมียอย่างใหญ่เลยครับ เห็นที่ อืมใช่ ตัวเมียตัวเมีย ตัวใหญ่เลย ไม่แน่ใจว่าจะ จูจนถึงหน้าฝนไหมนะครับน้ำตรงนี้ ถ้าไม่อยู่ตรงหน้าฝนกับปลาตายหมดแน่ โอ้โห นี่ครับ พบลาวกับตัวปู สวยจะได้อยู่ นั่นนั่นโอ้โหหมดแล้วหมดแล้ว อืมยังได้ครับผมโอ้มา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  นี่ครับเก็ดเขี้ยวเลย ตรงนี้เราต้องย้างตรง กราฟตาคูนะครับไม่นั้นลึกนะครับตรงนี้ ลึกเขตเอวเลยจ้า แสดงว่าจะไม่เองนะครับน้ำตรงนี้ แต่เราก็ไม่แน่ใจเราผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันแต่เด็ก เราก็ไม่รู้ว่าน้ำตรงนี้มันจะลึกสักแค่ไหน สรุปอ้าฟองไม่พบนะครับวันนี้ เอา เจอตัวเมียครับ เดี๋ยวตัวเมียครับเดี๋ยวท่านนี้ก็จะเอาไปปล่อยเหมือนกัน นะครับ นะน่ะ ตัวเมียตัวใหญ่เยอะเหมือนกันครับ มามามา มา โอ้โห ลึกแล้ว <laughs> นี่กับป้อมจมเลย <laughs> เออ ไม่ปลื้อไม่ปลื้อ ลุยต่อลุยต่อ <coughs> อย่าลงไปปีปล้ำไม่ได้ เดี๋ยวมันเป็นโคลนดูด เมื่อก่อนในตักไม่เจอเลยนะตอนนี้ แต่ปัจจุบันนี่ไม่มีเลย นี่ครับตัวดำเหมียมเลยครับ โซ่ อือตัวตัวใหญ่ตัวเดียวนะครับ นี่ครับผม เข็มเขี้ยวมรกตเลย นี่นะครับ อึ๊บโอ้โหโดดไปแล้ว อ่ะคิดว่าที่เก้าตายอยู่ตัวเดียวนี่ครับวันนี้ ตัวอื่นลูกๆมัน เดี๋ยวลองตักเลยก่อนแต่นี้ก่อน ลูกปลายังเยอะอยู่นะครับ ก็คิดว่าตรงนี้น่าจะเหมาะให้ปลากัดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะเอาไปกลับบ้านตัวเดียวนี่ครับ นี่ เอาไปตัวเดียวพอนะครับ จะปล่อยไว้แถวนี้ก่อนนะครับตรงนี้น้ำปลาอยู่ได้ครับน้ำลึกทีเดียวแหละ ปลาก็คงจะจบ ผมก็ใส่น้ำสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอากลับบ้านตัวเดียวนะครับ อืมก็ช่วยอยู่ประมาณหนึ่งสอง สามตัวนะครับรวมตัวเมีย ลองเลยก่อนตัวนี้ก่อน มามามา ตัวใหญ่ๆนะครับ นี่ตัวใหญ่ตัวนี้ น้อย อึ๊บ เอาหนึ่งตัวนะครับ ตัวผู้ตรงนี้นะครับ สอง แล้วก็ตัวเมียตัวใหญ่ อ่ะเป็นแม่พันธุ์ทักตัวเอา มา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  นี่ครับ ที่เหลืออยู่ห้าตัวนะครับ อืม อ่ะปล่อยตรงนี้ ชอบกดไลค์ครับชอบใจกดแชร์ครับ แต่ท้ายนี้ก็กดติดตามครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ฝากคลิปนี้กันไว้ด้วยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ